When a good thing goes bad, it's not the end of
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันนะครับ อยู่กับ channel อะไรอะ
Enfp เฮ้ย Enfp
<coughs> ยืน
EN เราเจอรังผึ้งเรา
Enfp ไหนเหรอ
นี่ข้างล่าง
ไหนอะแล้วตาทัว
ผึ้ง ดูสิเรานึกว่ารังผึ้ง
INFP
ทำไมวัวอยู่บน ทำไมวัวมันยืนอยู่บนน้ำ
ไม่อยู่แล้ว INFP บ๊ายบาย
ทำไมวัวมันอยู่ตรงน้ำ
เฮ้ย INFP พึ่งมันเลย สอนใต้น้ำสอนใต้น้ำ
โชคดีโชคดี
เอ้ยรอดแล้ว
อุ้ย โอ้ที่นี่ดูเท่อุ้ย ซีมานี่เร็วซี
เออโอเค
เราเจอเรือจมน้ำ
ว่าแต่มีวิ่งไปไหนแล้ว
วิ่งหนีผึ้งมาตรงนี้อยู่ตรงนี้ เราเจอบ่อน้ำส่วนตัวน่าจะทำเป็นสระว่ายน้ำได้
อืม
ตกปลาด้วยตรงนี้น่าจะเป็นที่ที่ดีสำหรับการสร้าง บ้านชั่วคราว
บ้านชั่วคราว
บ้านชั่วคราวบ้านชั่วคราวบ้า
บ้านชั่วคราว อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคพอรู้แล้วพอรู้แล้วกำลังไปกำลังไป
แล้วมันถึงมีบัวสามตัวอยู่บนน้ำมันเนี่ย
โอ้โน
เราต้องรีบสร้างบ้านแล้ว เอียได้พี่ มา
INFP กำลังไปแล้ว INFP
รีบมาแล้วมันจะมืด
ไม่นะ INFP มันจะมืดแล้ว creeper น่ากลัวเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันโลก generate อะไรเนี่ย
อะไร อะไร
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้มี่
มาเร็ว Enfp พวกเรากำลังจะตายกันหมด
เออ23838 INFP ไปโคตรไกลเลย INFP เออ23838โอ้ยหิวหิว เฮ้ย23838โอ้โหทำไมวัวมันว่ายน้ำกลางทะเล เฮ้ย เฮ้ยสมองโตครับเรือแบบ
อะไร
เอ
ยืน สิ
INFP
ขี่เรือด้วยเอา
เอ้ยเอาดิบ
ไป
ดิบไม่ดิบกินหมดเฮ้ยบ้านสวย
เป็น
<laughs> เฮ้ย คนนี้ใส่ไม่ดีตัวเขียว
เอ้ย
อีคนนี้ใส่ไม่ดีต่อยต่อย
เอารั้วต่อยมัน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 
ต่อย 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 เอาเรือต่อยเอาเขาเรือต่อยเขาเรือต่อย เขาเรือต่อยเฮ้ยเฮ้ยได้มันฝรั่งมันเราทำฟาร์มได้แล้วเย้มันมืดจังเลย
เข้ามาในบ้านแล้วสิ
มันมืดจังเลยมองอะไรไม่เห็น
สิเข้ามาในบ้าน
แป๊บหนึ่งนะโคตรมืดเลย เขามีคราฟอยู่
มองไม่ค่อยเห็นเลย
<laughs> มึนมาก
โอ้เราเจอ creeper <laughs> เข้าเหมือนเดิมดีกว่า
บ้าน comfy comfy มาก
โคตรโหด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มองดาว <laughs> มองดาวรอเช้า มาครับสมัยก่อนเฮ้ยตรงเฮ้ยรูตรงนี้พอมองพระจันทร์ได้พอดีดีเลย
โอ้ยโคตร crazy ซีบัง
อุ้ย โคตรเท่ <laughs> อย่าเบียดอย่าเบียด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย Enfp อย่าเบียดสิไอ
กิน
เฮ้ย Enfp เราว่าเราขอไป ปลูกมันฝรั่งก่อนนะ
ได้เลย
นี่ปลูกตรงทะเล
เราเจอ Enderman
อย่าไปมองมันหน้ามันนะ Enfp
ซี Enderman สองตัวตรงนู้นซี Enderman สองตัว
เฮ้ยโอเค ตีฟรีตีฟรีไม่เก่งเลย
ไอ้ใครนะคนน่ะตัวเขียวตัวเขียวเอ้ย
เขียวเขียว
คนจะตัวเขียวกันใจเย็นเดี๋ยวเราตีละคนทุกคน
เดี๋ยวพี่ทำอย่างนี้ก็มองพระจันทร์ดีกว่า เย่เอาเรือมานั่งในบ้าน
อะไร ขอไอ้นี่หน่อยบล็อกคราฟกล่องคราฟ
อยู่นี่ <laughs> อยู่นี่ หิน
บาเอ้ย
โอ้ Enfp เรานึกออกแล้ว
อะไร
ขุดหิน โอ้ย
เฮ้ยมันตายแล้วเย้ชนะ
อันนี้เอาไปเลยเอาหินไปเลย
แล้วโหด ขอบคุณมาก นี่ดูดหินเข้าตัว
บายบาย
ไม่ละอีเลย อีเลยพี่ละกูความมืด
Enfp เราจะมีแสงสว่างกันแล้ว
นึกว่าหมายถึงพระอาทิตย์ที่กำลังจะมาถึงซะอีก
<laughs> อย่า อันนั้นก็ใช่ แต่ไม่ได้ลึกซึ้งขนาดนั้น
โถยก็ดีถือว่าเรามีไฟยังไงล่ะ ไหน หมายถึงออกผจญภัยน่ะแค่นิดเดียวแล้วก็กลับมาบ้านไปหาของเสบียงไง
อ๋อ โอเค อ๋อโอเคเลย เย้มีรูแล้วบ้านเรามีรูแล้ว
หมายความยังไงรูอะไร
รูซี่
รู โอ้เนื้อฝี
อืม
skeleton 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 skeleton
ขอเนื้อหน่อยขอเนื้อหน่อย Creeper
กระดูกฟรีกระดูกฟรี
เฮ้ยกระดูกเอาไปใส่ potato
โอ้บ่อน้ำฟรี รีบกบเร็วรีบกบเร็ว เราไม่ได้ทำสิ่งนี้
มันมีอะไรเกิดขึ้น เหล็ก เหล็กไททัน
เอ้ย What the hell อะไรเนี่ย
บอลนะ เฮ้ยบอ <laughs> อเหลี่ยม เฮ้ยในนี้มีโลมาในบ่อนี้เราเลี้ยงโลมาได้
เฮ้ย
มันเป็นของพวกเราแล้ว
ไทย Enfp ห้ามออก
อะ
โลมาไทย Enfp เสียจะได้ซีที่เราถูกขังในนี้ตลอดไปไม่ถึงโลมานะ มี2อัน
เย่
ใส่คนละทีนะใส่คนละที
ได้
เพลงโคตรดังแป๊บนึง นี่หนึ่ง
สอง
อันนี้โตยังอ่ะโตเต็มที่ยังอ่ะขออีกทีเพื่อความแน่ใจ โอเคเตแหละโตแล้วเต
เออ
เอ้ย ฟร
เฮ้ยี
เชื่ออันนี้
สองอันแล้ว
บล็อกนี้ได้เป็นบล็อกสาย
โอเค ปัง ปัง
ปังปัง พวกเราได้ potato สอง
เย
ว้าวพวกเรามีหารแล้วพวกเรารวย
้ รวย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 
ซีมีกี่อันอะ
เขามีสอง
โอ้ยเราได้ตั้ง5อันเนี่ย
อุ้ยปลูกเลยปลูกเลยเย้
ทำดิมา หนึ่งนะ
อ่าสวยงาม
1 2 3 4 5ว้าวเห็นหนึ่ง
ว้าวเย
ความเจริญนี่มันอะไรกัน
้วู้
ชีมาคุณเล็กแล้วไปคุณเล็ก
ไปเลยไปเลยอุ้ย ล่าปลาว่ายน้ำไปฟันปลา อย่า
ไม่ใช่ปลาโลมาใช่ไหม
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
โอเค
ไม่นะ ปลา
เกือบ
มันนี่ เอา มันนี่ ห้า
อะไรนะซีอะไรนะซีฮิฮิฮ่า
เฮ้เฮ้
ฮิฮิฮ่า
ฮิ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 ฮ่า
ฮิฮิฮ่า
ฮิฮิฮ่า
อยู่ดี
ไม่นะ Enfp เมื่อกี้เสียงอะไรอะ
อะไรเหรอพี่
เฮีย
อยู่ดี
เฮ้ยขอบคุณโลมาเพื่อนรัก ตอนนี้ว่ายน้ำไวยิ่งกว่าเอาความแมน
เอาความแมนให้ลงมา500ตัวช่วยไว้
<laughs> เทียบความแมนว่ายน้ำได้ไม่ใช่อะไร มาช่วย
ลงมาใหม่ค่ะ
<laughs>
หน่อยโอ้โลมาฆ่าปลาช่วยแล้วเนี่ยอย่าเล่นกับเนื้อปลาสิเฮ้ยกินเนื้อปลาทำไมเฮ้ย
เอา
โลมากินเนื้อปลาเอามาเล่นกับเนื้อปลาเอ้ยเด้งเล่นเหรอคิดว่าเล่นแล้วโหดเหรอขอแทนได้ไหมอ่ะ เอ้ยขอมั่งขอมั่ง อ้า
Enfp ตอนนี้ได้ปลามาแล้ว
ความเจริญนี่เอานี่ไปเลยฉันเชื่อใจเอาไป
อุ้ย มันคืออะไรอะโยนหน่อยดีกว่าเก็บใส่กล่อง
มันคือดวงตาของ creeper น่ะ
หืม ดวงตาของ creeper เหรอ
ถ้าจะไม่ผิดอ๋อ Ender Pearl Ender Pearl <laughs>
Ender Pearl
เออ Ender Pearl มันเป็นดวงตาของ creeper
ไม่ใช่ของ Ender เหรอ
พูดอย่างนี้ปิดรูดีกว่า
เออ
ปิดแสงสว่างในชีวิต
เฮ้ยเฮ้ยมองไม่เห็น
ปิดแสงสว่างในชีวิต
โอ้ย Enfp แกล้งกันอย่างนี้ได้อุ้ยเผื่อตี
หน้าแบบ
อ๋อ
INFP มัน
INFP แอบคิด
อุ้ยหัวด้านหลังของ Enfp เป็นอย่างนี้นี่เอง กด F5 <laughs> กด
เดี๋ยว กด F5 มาดูหัวเอ้ย
ขอบคุณมากที่ดูหัวมองหัวเอาหัวมาข้างหลังให้เรามอง
เอ้ย
เราว่าเราไปตัดไม้ฟาร์มไม้ดีกว่านะ
ได้เลย เฮ้ยตรงนี้มีหมูด้วยเราทำฟาร์มหมูได้ เรามีมันฝรั่ง
เฮ้ยหมูชอบกินฝรั่งเดี๋ยวทำรั้วให้
ดีเลย
ว่าแต่รั้วไปทำยังไงนะขอเปิดหนังสือดูแป๊บ
เก็บสอง เออบ้านเราเหมือนบ้านแฟนตาซี
บ้านยาจกที่
มันมันคือเรือเอ้ยเย
ที่ เฮ้ยตรงนี้ก็ดูดี้นะที่เป็นบ้านซีน่ะ <laughs> เอากบดินแล้วเหรอ
เดี๋ยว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  เสียงดีฟเลยเสียงดีฟเลย
ลูซีไงลูซี เฮ้ยลูซีดูดิ
อยู่
ประมาณนี้โอเคแล้วก็
นี่ Enfp เอาไปเลย
ขอบคุณมากมันจะมืดอีกแล้วดูข้างหลังสิ
โอ้ เดี๋ยวตอนมืดเราไปขุดเหมืองกันดีกว่า
เนี่ย ได้เลยขุด
ปีนได้ปีนได้
นี่ไงนี่มันปีนไม่ได้แล้วห้ามปีน
เอ้ยตั้งไว้บนนี้ก็ได้นะ
หรอ ขุดเพิ่มนี่ <laughs> อะไรวะนี่
เขาว่านะไม่ใช่หมายถึงที่เขาพูดถึง
<laughs> อ๋อ
โอ้ยขัดใจขัดใจขัดใจ
ซีมาถึงอันนี้เหรอซีมาถึงอันนี้เหรอ
ไม่
<laughs>
โอ้
หนีมาขี่เรือในบ้านเล่น <laughs> ทำไมไม่ถึงมีเรืออยู่ในบ้านก่อน
บ้านเราบ้านแฟนตาซีไง
แล้วแฟนตาซีเราควรที่จะขี่เรือในบ้านไหมเรา
ปีเตอร์แพนไว้ดอกไม้
ไม่มีประตู ซีฝากปักไฟตรงนี้หน่อยนะทอชตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ดอกไม้
นี่ขุดดินออกด้วย
อืมขอบคุณ เราอยู่มานานขนาดนี้
อู้ดอกไม้เอ้ยลืมไปจะเอาหมูเข้านี่หว่าแล้วตัวเองเข้าแทนหมูเฮีย
เอ้ย Enfp เป็นหมูเหรอ
เอ้ยอยากกินอ้อยเหรอซีได้เดี๋ยวเราไปเอามา
ไม่ Enfp เราไปขุดเหมืองกันเถอะ
ไปเลย
นี่เลย Infp Pickaxe 3
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวขอใช้นี้ให้หมดก่อนนะเสียดาย
ได้ เดี๋ยวเขาจะขุดไปอีกทางนะ
ได้เลย
อุ้ยขอโทษ
ดึงดึงดึง
<laughs> เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
เฮ้ย <laughs> โอเค สมองเดียวเฉยเฮ้ยเจอน้ำเจอน้ำไอ้มีเจอน้ำ
เอ้ย
เฮ้ยทำใต้น้ำทำใต้น้ำ เออ Enfp
อะไรเหรอ
ลองว่ายมาดูนี่สิเขาว่ามันไม่ใช่ธรรมเขาว่ามันไม่ใช่ธรรม
เออไหน ไหนอ่ะ
มันเป็นทะเลเลย
เออ รีบขุดเพื่อหายใจซะแล้วขุดเร็วขุดเร็ว ว้า
ประตูประตูประตู
ประตูใช่ประตู ประตู
อ้าว
เกือบตาย ไปค่ะประตูแป๊บหนึ่งนะ เอ้ยไม่ได้ยินเสียง skeleton วะ
เดี๋ยวก่อนนะจากไหน
เราว่าบ้านเราไม่มีประตูนะสิเราควรค้าประตูสองอัน
เออ จริง
รีบค้าด่วนมันมีเสียงอะไรไม่รู้
เขาครับเขาครับเขาครับแล้วเขาครับแล้วเขาครับแล้ว
เอาเราค้าได้เหมือนกัน
<laughs>
ซีเอาประตูไปใช้ใต้นะเอามันมีกระจก เข้ามาในบ้านเร็ว
ช่วยด้วย เอ้ย
เข้ามาในบ้าน เข้ามาในบ้าน
เอ้ย
เฮ้ยตี
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บ
เข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเรามีซอมบี้ด้วย
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยตายมี save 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 ตัวเอง save ตัวเองเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน ประตู
ไม่ซีไม่
โอเค
ซี บ้านเรา
เอ้ยทะเลาะกันดิ
บ้านพวกเราประตูเต็มเลย
1 8 1 2 2 1 2 1 2 4 1อ๋อลืม1 4 1เออ2 2 2อะไรสักอย่างแหละ1 4 1
เขียนในใช้ก็ได้มั้งซี
เจอ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอบ้านแล้ว วิ skeleton เต็มเลย ไอ้มี เขามาถึงแล้ว
มาเร็ว ประตูอะไรวะเนี่ย
<laughs> Double ประตู